กรมสมเด็จพระเทพ ซึ่งเป็นทูตสันถวไมตรีไทยและก็จีน ได้พระราชทานนะคะ สัมภาษณ์พิเศษกับทาง China Media Group เนื่องในโอกาสที่สมเด็จพระเทพเนี่ยแหละ เสด็จพระราชดำเนินไปเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีน ในระหว่างวันที่ 1 ถึง 6 มิถุนายน นับเป็นครั้งที่ 50 แล้ว ที่ทางสมเด็จพระเทพเนี่ยได้ไปเยือนจีน ตั้งแต่ปีคศ 1981 จนได้รับพระสมัญญานามจากจีน ให้ทรงเป็นทูตสันถวไมตรีไทย จีน จากการที่ทรงเจริญสัมพันธไมตรีกับประเทศจีนมาอย่างแน่นแฟ้นและยาวนาน ในโอกาสนี้เนี่ยพระองค์ท่านได้พระราชทานสัมภาษณ์พิเศษ ในภาคภาษาไทย สื่อหลักของจีนจึงได้นำบทสัมภาษณ์อันพิเศษสุดนะมาเผยแพร่ในครั้งนี้ด้วย ผู้สื่อข่าวของทาง China Media Group นะคะได้ถามว่าในปี 2001 พระองค์เนี่ยได้เสด็จมาประทับยังมหาวิทยาลัยปักกิ่ง เพื่อศึกษาถึงหลักสูตรพิเศษ และทางมหาวิทยาลัยได้ทูลเกล้า ถวายปริญญาดุษฎีมหาบัณฑิตมหา บัณฑิตกิตติมศักดิ์นะคะขออภัยเอาใหม่ ถวายปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ทั้งอาจารย์แล้วก็นักศึกษาเนี่ยต่างปลาบปลื้มในพระวิริยะอุตสาหะ แล้วก็ได้มีโอกาสถวายงานใกล้ชิด พระองค์เนี่ยทรงมองว่าความสำเร็จของการศึกษาที่มหาวิทยาลัยปักกิ่งคืออะไร และควรส่งเสริมและการแลกเปลี่ยนระหว่างจีนกับไทยเนี่ยเป็นอย่างไร พระเทพนะคะตอนพระเทพเนี่ยได้ให้คำตอบว่า ตอนที่ได้ไปที่ปักกิ่ง ตอนนั้นเนี่ยมีหลายคนช่วยเลย มีท่านทูตจีนตอนนั้นก็พยายามที่จะหาทางให้ได้ไป แล้วก็รู้สึกดีใจมากเลยที่ได้ไป เพราะอย่างน้อยเนี่ยก็ได้มีโอกาสเรียนรู้เพิ่มเติม แล้วครูอาจารย์ทุกคนเนี่ยก็สอนดี เพราะว่ามีเวลาสั้นมากแต่ก็มากันทุกวันเลย ส่วนวันที่ 5 เนี่ยตั้งแต่เช้าครูเหล่านั้นก็ได้มาคุยด้วย และได้ร่วมงานพิธีฉลองการเสด็จเยือนจีนในครั้งที่ 50 ที่ทางรัฐบาลจีนได้จัดขึ้นมา ก็ดีใจเพราะว่าไม่ได้พบกันตั้ง3ปีแล้ว ปีนี้ได้พบกันเป็นครั้งแรกในรอบ3ปีคิดว่าปีหน้าจะได้มาอีกหรือเปล่า ด้านความสำเร็จของทางการศึกษาก็คือ ถ้าเราได้เรียนแล้วเราก็จะต้องสนุก เราจะต้องชอบ จะต้องมีความสุข แล้วก็จะต้องได้รับความรู้เพิ่มเติม แล้วก็เอาความรู้เหล่านั้นเนี่ยไปใช้ประโยชน์ เรียกได้ว่าเป็นความสำเร็จของการศึกษา ต้องได้เห็นถึงคุณค่าของผู้อื่น แล้วก็เป็นคุณค่าของตัวเองด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเยาวชนไทยจีนถ้าได้รับการศึกษาร่วมกัน ทั้งในห้องเรียนแล้วก็นอกห้องเรียน ก็อาจจะพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กันได้แม้แต่ไปเที่ยวด้วยกันเล่นกีฬาด้วยกันทำกิจกรรมต่างๆด้วยกัน ก็เป็นสิ่งที่มีค่า เมื่อโตขึ้นหรือว่าสำเร็จการศึกษาคิดว่าน่าจะติดต่อกันเอาไว้ได้ จะได้ช่วยเหลือกันในอนาคต ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็เป็นความสำเร็จของ การศึกษา ไม่ว่าจะเป็นคนที่มีความรู้ทางด้านวิชาการ แต่การที่คุณได้เพื่อน มีความรู้สึกอบอุ่น แล้วก็มีคนอื่นที่สนิทด้วยก็ถือว่าเป็นความสำเร็จด้วยเช่นกัน ต่อมาผู้สื่อข่าวไชน่านะได้สอบถามต่อไปนะคะบอกว่าในปี 2003 เนี่ย ซึ่งเป็นปีที่ครบรอบ การได้เริ่มร่วมสร้างนะคะ1แถบ1เส้นทางในปี 2022 จีนแล้วก็ไทยเนี่ยได้ลงนามในแผน ส่งเสริมความร่วมมือกันหลายโครงการเลย เช่นการเชื่อมต่อ ทางรถไฟ ระหว่าง ประเทศในภูมิภาค พระองค์เนี่ยทรงมองว่าจะมีบทบาทเศรษฐกิจในภูมิภาคได้อย่างไร ต่อมานะคะทางสมเด็จพระเทพก็ได้ตอบอีกนะ บอกว่าเรื่องนี้เนี่ยมีบทบาทใหญ่เลย เพราะว่าคนไทยเนี่ยหลายคนที่รู้จักกันเนี่ยเขาขายผลไม้ เขาบอกตั้งแต่มีรถเข็น ผ่านทางลาวมากขึ้นเนี่ยเขาก็ไปขายผลไม้ได้มากขึ้น ทำให้เศรษฐกิจเนี่ยดีขึ้น คนจีนก็ได้รับประทานผลไม้จากเมืองไทย เศรษฐกิจเนี่ยก็จะไหลเวียนดี แต่ที่น่าเสียดายเล็กน้อยก็คือที่ทางรถไฟเนี่ยมันแคบ ถ้า ทางรถไฟจีนเนี่ย สร้างเนี่ยมันจะมีความ กว้างมากกว่า แต่ก็ไม่เป็นไรเราต้องเปลี่ยนรถไฟเมื่อเดินทางไปถึงชายแดนแล้ว แล้วเราข้ามไปยังลาว ก็อาจจะต้อง เดี๋ยวนะ แต่ก็ไม่เป็นไร เราก็จะทำการเปลี่ยนรถไฟเมื่อเดินทางไปถึงชายแดนแล้ว แล้วเราข้ามไปลาว อาจจะไปถึงท้องที่ต่างๆ เท่าที่ถาม รถไฟเส้นนี้เนี่ยจะไปในประเทศจีน แล้วก็ออกไปทางด้านยุโรป ออกไปตะวันตกไปยุโรปต่อไปในอนาคต แล้วก็จะมีสายอื่นๆเนี่ยนำมาเชื่อมกัน คิดว่าไม่น่าจะเป็นเฉพาะเศรษฐกิจไทยจีนเท่านั้น แต่ว่าเศรษฐกิจทั่วโลกก็น่าจะดีขึ้นจากข้อริเริ่มนี้ คนไทยคนจีนแม้แต่ชนชาติอื่นก็อาจจะได้ร่วมมือกันนะ หวังว่าน่าจะมีโครงการลงทุนในประเทศไทย คนจีนมาลงทุน คนไทยก็ได้ไปลงทุนในประเทศจีนไม่เฉพาะด้านค้าขาย แต่ก็ยังหมายถึงการเดินทางท่องเที่ยวล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องดีๆทั้งนั้นเลย ผู้สื่อข่าวยังได้ถามต่อไปว่าอ้าวแล้วพระองค์เนี่ยมีแผนที่จะโดยสารรถไฟสายนี้ในอนาคตหรือไม่ ก็บอกว่าสมเด็จพระเทพเนี่ย ทรงตอบว่าอยากลอง ก่อนหน้านี้เนี่ยเคยไปทดสอบอยู่หลายสายเลย อย่างที่เซี่ยงไฮ้เส้นทางไปสนามบินตอนนั้นก็ยังเป็นช่วงของการเริ่มต้น แต่ถ้าทางไกลเนี่ยยังไม่เคยไปเลยทางรถไฟความเร็วสูง คิดว่าน่าจะหาโอกาสเดินทางให้ไกลกว่านั้น ต่อมาผู้สื่อข่าวได้ถามว่าแล้วในปีคศ 1981 เป็นต้นมา พระองค์เนี่ยเสด็จเยือน 50 ครั้งมาแล้ว เสด็จไปทุกครั้งเกือบ ทุกพื้นที่ของจีน พื้นที่ใดบ้างที่ทรงประทับใจ นะก็ได้สนทนากัน แล้วบอกว่าสมเด็จพระเทพ ก็มีหลายๆครั้งเลยที่ดูน่าตื่นตาตื่นใจไปหมด รู้สึกว่าหลายๆอย่างยังไม่มีโอกาสได้ไปเลย ไปแม้ว่าจะ ครบมณฑลแล้ว แต่ก็ยังมีความรู้สึกว่ามณฑลนั้นมันกว้างใหญ่มาก จะต้องใช้ความพยายามในการเจาะแต่ละพื้นที่เนี่ยให้เล็กลงไปอีก ความพยายาม ไปในแต่ละพื้นที่เนี่ยก็ยังมีอยู่อีกเยอะมากนะที่จะพัฒนา เขาเรียกอะไรอะไปเยี่ยมเยือนกัน แล้วผู้สื่อข่าวก็ได้ถามว่าแล้วในสายตาขอใช้คำธรรมดาก็แล้วกัน เขาบอกในสายตาของท่านเนี่ยทรงมองจีนว่ามีภาพลักษณ์อย่างไรบ้าง สมเด็จพระเทพก็ได้ตอบนะคะบอกว่าคนจีนเนี่ยเป็นคนขยันขันแข็ง มีความเป็นมิตรและมีความเป็นเพื่อนที่ดี นะคะแล้วก็พระราชทานสัมภาษณ์ณวันที่ 5 มิถุนายน ปีพ.ศ. 2566 นะคะหรือว่าปีคศ 2023 ณ กรุงปักกิ่ง ประเทศจีนนะคะแล้วก็สัมภาษณ์โดยคุณหลี่ พัน คุณหลี่ตันตันนะคะ พิธีกรแล้วก็ผู้สื่อข่าวของ China Media Group นะคะ ภาคภาษาไทย แล้วก็รูปภาพนะคะก็มาจากใต้ร่มฉัตรนะคะ นี่ก็คือเป็นบทสัมภาษณ์พระราชทานของทางพระเทพนะคะ ก็พอดีว่าไปเจอมาก็เลยเก็บให้มาเป็นความรู้สักนิดหนึ่งนะคะ ว่าเขาไปพูดคุยอะไรกับประเทศจีนนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ นี่ก็กะว่าจะพูดไม่ให้เกิน 2 ชั่วโมงนะคะ สุดท้ายเกือบ 3 ชั่วโมงจนได้นะคะ นี่ก็คงต้องลาไปก่อนนะ เพราะเสียงแย่มากเลยนะ ก็ขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ที่มาเข้าร่วมแสดงความคิดเห็นกันนะคะ แล้วก็หลายๆคนก็ได้มาทักทายมี่นะ มาแซวในเรื่องของเขาเรียกอะไรนะ การผวนคำอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะว่าแสดงความคิดเห็นได้นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณคิดเห็นอย่างไร แล้วก็คิดเห็นต่างก็สามารถแสดงความคิดเห็นร่วมกันได้ อย่าลืมนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้มีด้วยนะคะ ขอขอบคุณทุกคนเลยนะคะ แล้วก็ขออนุญาตทักทายโดยรวมเนาะ เพราะนี่ก็เกือบ 3 ชั่วโมงแล้วนะ มีก็รู้สึกว่าระคายคอนะคะ อาจจะไม่รอด ก็ขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ที่เข้ามาพูดคุยกัน เข้ามาทักทายกันนะคะ แล้วก็โอกาสหน้าเดี๋ยวเรามาตามกันต่อนะคะ ว่าจะมีอะไรให้เราตามติดกันไปในเรื่องของ ITV เอ่ยนะ เรื่องในสังคมเอ่ยนะคะ ก็ประมาณนี้ ขอบคุณทุกคนเลยนะคะ แล้วก็โอกาสหน้าเราเจอกันใหม่ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยจ้ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ